นิทานเรื่อง ข้าวเขียวผู้เสียสละ ทุ่งทองแห่งหนึ่งมีแต่ข้าวเขียวเมล็ดเดียวที่แปลกไปจากเพื่อนๆ ไอ้หนูแกมันเกิดทีหลัง สุกไม่ทันพวกฉันแน่ ข้าวเหลืองรวงหนึ่งพูดเยาะเย้ย ใช่แล้ว ข้าวเหลืองรวงอื่นสนับสนุน อย่างนี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไร เจ้าต้องแห้งเหี่ยวคาทุ่งนี่แหละ วันหนึ่ง เทพเจ้าแห่งความดีผ่านมา พระองค์ตรัสถามข้าวในทุ่งทองนั้นว่า พวกเจ้าทั้งหลาย มีใครจะเสียสละนำพันธุ์เมล็ดพืช ไปยังดินแดนหลังเขาโน้นบ้างไหม เงียบ ข้าวทั้งทุ่งทองไม่มีใครอาสา แต่ทันใดนั้นเสียงเล็กๆจากข้าวเขียวก็ดังขึ้น ผมขออาสาครับท่าน เทพเจ้าจึงประทานน้ำเต้าให้ข้าวเขียวนำไปยังดินแดนกันดาร ข้าวเขียวเดินผ่านใคร คนนั้นก็หัวเราะเยาะและพูดถากถาง ตัวนิดเดียวทำเป็นเก่ง ส้มโอพูดเยาะ ฉันว่าไม่รอดกลับมาแน่ๆ อย่าไปสนใจเจ้าข้าวเขียวเลย โง่แล้วทำเก่ง กล้วยหอมออกความเห็น มะเขือเทศกลับแย้งว่า เขากล้าหาญดีกว่าพวกเรา ข้าวเขียวเดินผ่านทุ่งนา ป่าเขา ป่ารก จนกระทั่งมาถึงชายป่า ไฟก็ลุกพลึบ กั้นทางไว้ ข้าวเขียวหันกลับ ไฟป่าก็โอบล้อมไว้ทุกด้าน ฮ่าฮ่า ข้าวเขียวเจ้าต้องถูกเผาเป็นถ่านแน่ๆ ฮ่าฮ่า ไฟป่าคำรามก้อง ข้าวเขียวจึงดึงจุกน้ำเต้าออก ควันขาวสายหนึ่งพวยพุ่งออกมา กลายเป็นมังกรตัวใหญ่ มังกรตรงเข้าพ่นน้ำใส่กองไฟ ไฟดับ แต่ข้าวเขียวถูกไฟไหม้ดำไปแถบหนึ่ง ข้าวเขียวไม่ย่อท้อ เมื่อเขาหายเหนื่อยอ่อน จึงออกเดินทางต่อ เขาเดินมาถึง ยังผาสูง ถ้าข้ามผาแห่งนี้ไปได้ เขาก็จะถึงถิ่นกันดาร ถิ่นที่ยากไร้ ถิ่นที่ขาดแคลนเมล็ดพืช แต่แล้วข้าวเขียวรู้สึกเหมือนมีลมมาดูดตัวเขาให้ลอยเคว้งคว้าง และในที่สุดลมนั้นดูดข้าวเขียวตกลงไปในครก ใบมหึมา อะไรกันนี่ ข้าวเขียวตกใจ ป่ายปีนจะขึ้นจากครกใหญ่ สากมหึมา ก็ตำลงมาเฉียดฉิวข้าวเขียวไปนิดเดียว แต่กระนั้นแรงกระแทกก็ทำให้ข้าวเขียวกระดอนตกลงมา อีกสากกระแทกลงมาบนน้ำเต้า ทันใดก็เกิดเสียงระเบิดดังกึกก้อง ครกใหญ่แตกเป็นเสี่ยงๆ กระเด็นกระดอนไปทั่วทิศ ข้าวเขียวถูกแรงเหวี่ยงปลิวไปจน ชนเชิงผาอย่างจัง จนเขาหมดสติก่อนหมดสติ ข้าวเขียวรู้สึกเหมือนว่าตัวเขาถูกลมหอบพา ข้าวเขียวหมดสติไปนานเท่าใดไม่ทราบ แต่เมื่อเขาลืมตาตื่น เขานอนอยู่บนทุ่งราบแห่งหนึ่ง พืชผักผลไม้ชอุ่มเขียวอยู่รอบตัว ท่านผู้กล้าหาญตื่นแล้ว เสียง ระเบิงดังขึ้น ชัยโย ท่านคือผู้นำความอุดมสมบูรณ์มาสู่ถิ่นนี้ เทพเจ้าปรากฏร่างอีกครั้ง ข้าวเขียว เจ้าเป็นราชาของที่แห่งนี้ เจ้าเสียสละและกล้าหาญ เจ้าไม่ต้องเสียใจกับร่างกายของเจ้า เทพเจ้าตรัสแล้วทรงเทน้ำเต้า หยาดน้ำวิเศษตกมาต้องข้าวเขียว ร่างกายที่ไหม้ดำก็หายไป กลับมีกลิ่นหอมจรุงติดกายข้าวเขียวแทน ตัวเจ้าแบนไปข้าช่วยไม่ได้ แต่กลิ่นหอมของเจ้าจะจรุงฟุ้งขจรไม่มีวันคลาย เหมือนความดีที่เจ้าได้ทำไม่มีวันลืมเลือน ไปจากพืชพันธุ์เหล่านี้ เทพเจ้าประทานมงกุฎสีแดงฉานเป็นประกายดุจแสงตะวันยามเช้าให้กับข้าวเขียว มงกุฎแสงตะวันคือความเสียสละอันยิ่งใหญ่ของเจ้า